สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta Channel วันนี้สวยจะพาท่านมาชมบรรยากาศหลังบ้าน ของคุณแม่สามีค่ะ สวนของท่านเป็นสวนที่น่านั่งมากมายเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะหลังบ้าน เวลาพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะสามารถนั่งชมได้ที่สวนหลังบ้านของท่านค่ะ และท่านเป็นคนที่ดูแลสวนได้ดีมากนะคะ20 กว่าปีที่ผ่านมานะคะสวยเห็นสวนนี้นะคะไม่เคยว่าจะไม่สวยทุกๆปีทุกๆฤดูนะคะจะมีดอกไม้ต่างฤดูขึ้นมาให้ชมอยู่เรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าเท็ดดี้ตัวนี้ ก็เพื่อนเก่าของสวยเองค่ะคุณแม่ท่านเอามาเลี้ยงได้3 ปี 10 เดือนแล้วนะคะตอนนี้ ก็ยังจำสวยได้ดีค่ะ เราก็ได้เล่นกันอยู่พักหนึ่งนะคะเขาชอบค่ะเขาชอบให้เราเล่นด้วย <laughs> มาติดตามรับชมดูกันนะคะเพื่อนๆจ้าหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเพื่อนของสวยนะคะเจ้าเท็ดจ้า
มาเลย สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ดี เดี๋ยวอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ Come back, come back. Ready, go. อู้
You need to lay down after this.
เห็นไหมหมาของมามี <laughs> His name Teddy.
<laughs> Whoa, Teddy boy.
ชอบ
We'll play with that instead, he said.
ไปไปละไปละ
Come on. Come on.
Flick your feet over, Yob, can you see? Oh, sorry, you're on the
สู้สู้สู้ <laughs>
Lie down. Come here.
เออโอ้โอ้
You drink on there.
Come on
What's he doing, Teddy boy? You getting roughed up again?
เบื่อละไปละ
Break over there.
ไปละ
No.
เหนื่อย
Oh, just like that. Oh. Oh. Oh.
ชอบ ชอบให้มี
Oh.
คนเล่น
Leave it, leave it, leave it, leave it. Come.
ไปแล้ว
Oh, good boy. Come on, spy, spy. After you.
เข้าบ้านละ เข้าบ้านละ คุณแม่ทำกับข้าว วันนี้คุณแม่ทำอาหารให้ทาน เด้อท่าน จัดโต๊ะไว้ให้เรียบร้อย
Yeah, no, we'll have it. We'll have it.
Which colour?
The grey, definitely the grey. That'd be lovely. Shit, that means I've got to buy you something for Christmas.
No, it doesn't. You
Ted. So it's not a case of that, it's
check each other.
See that seagull?
just sausages in general could be in short supply.
เท็ด
Those and crows.
โอ้ยโซฟาพ่อแม่ก็สีแดง ที่นอนหมาก็สีแดง โอ้ย
No, he doesn't mind.
สบายปานหมา <laughs> สบายปาน
You all right?
ช่วยแม่ล้างจาน
It's me.
แม่ก็เช็คอาหาร
What?
<laughs> รู้ว่าเรานินทา <laughs> ใกล้เสร็จยัง เริ่มเสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ
Oh! Oh my God!
ห้องตกใจแห้งแต่ยาย What's wrong, mommy?
It fell off.
<laughs>
Supposed to sit on the top.
Oh, that one for Robbie. <laughs> แล้วว่า
Oi!
เราเฮ็ดเฮียแล้วว่า <laughs> เห็นไหมบรรจงย่างคักว่ะ
What's the sauce there?
Oh, you can smell the red wine in that, can't you?
Oh. So what we call this, mommy?
It's chicken in red wine with mushrooms
Oh. Oh.
and spinach and rice.
Oh.
And on the carpet,
Yeah.
โอ้อันนั้นก็
Ted's dinner.
you know.
อันนั้นก็ยัดคักยัดแน่พี่น้องเอ้ย Look lovely.
Thank you. Thank you. I worked quite hard for this.
<laughs>
Oh!
โอ้ห้องแห้งทำหมอตกใจ <laughs> ฝ่าๆแน่คอยส่งหิว มันจงกันอยู่นั่นแหละสองแม่ลูกนี่
Look, they Sorry.
It will be. Oh no, there's a bit of...
นี่เสร็จแล้ ว
No, Ted. Good boy.
เสร็จแล้ว น่าทานไหมล่ะ
Oi.
สามี
Oh, there's Ted there. Look behind.
โอ้ย เด็ด
Can look in the mirror.
เห็นไหมนี่กระจก
And they've got everybody playing.
ดู พ่อกับเท็ด พ่อกับเท็ดยืนรออยู่ แม่รอ เดี๋ยวพ่อกับเท็ด
Bye bye, Teddy.
บ๊ายบาย เท็ดด
Teddy, bye bye.
ี้
Bye bye, bye bye, bye bye.
ก็ตอนนี้นะคะ เดินทาง กลับบ้านกันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ กลับบ้านสวยหวังว่าคลิปของสวยนะคะ จะทำให้เพื่อนๆยิ้มไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เซบ๊ายบาย
Bye bye.